แว่แว่ห้อง ข้าวนาแซง มาค่ะ เลือดแปลงครั้งแรกของเราค่ะ วันแรกที่มาถึงนะจ๊ะ เลือดแปลงเป็ดค่ะ
กินเฉย
สี่ถาดนะจ๊ะ มาค่ะ มาจวดจ้า โอ้ยเนาะ เพ่งกับลาบเป็ดมันบ่เข้ากันเลยนี่นะ
ว่ามันได้กินเองเว้ย ตักใส่
กดกูเด้อ
ไปกดจะไปกูตักได้
โอ้ยตักไปเถอะ อย่าตีกัน จะกินหมดทุกคน
ใจมันนี่นะมันสิจอยมันสิ ช่อย
จะที่ฉันเสือ
ตอนสิช่อย เออมามา โอ้ยกินแหลกแปลกเป็นบ่
ใช่
เออบอกไม่ไปเอาขนมไปไว้ใส่จานลูกไปเก็บมา
เราบอกกินเนาะอันนั้นไปแล้วจะต้มไป นางเอาบักนี้เนี่ยบักแอปเปิ้ลนางไปปาดใส่เด้อเดี๋ยวไปตั้งนี่ตั้งนี่ตั้งไว้นั่นนี่
นี่กระทะตักเนี่ย
มาพี่น้องจ๋ากินแล้วไปที่นี่ มาลุยถึง กินค่ะ
เอาเมื่อเบิ่ง
มากหน้าหลายตามาค่ะ
เอาไปมา
อันอีกถาดหนึ่งจังให้วันจังตักให้เรามันพุ่น
ยังยังอยู่
มันบอกกะมันนะอ่ะ
นี่เจม
ดู
มันตะกะหรอกมันห่อ
กินรถนะ
ถึงไว้
อย่าขังเด็กสิร่องกินพี่น้องเอ้ยจะกะบ่กะบ่ต้องหรอกเทียนก็พอบอกยายเอิ้นนะ
คุณเขาฟังนั่น
ไปเข้าฟังนั่นข่อยบ่หนี้เด้อข่อยถ่ายคลิปอยู่
ออกแบกเมื่อผลมอดู นะลูกเออเออ
อย่าไปใกล้ไปใกล้เอ้ยเออไป
ลองมาอีก
ไปไปเอาบวงไปแบ่งกัน อืมอืมอืม
โอ้ได้เลยตลกมีเลย เข้ามาเข้ามา
พร่มห่างเอาวะพี่
นั่งหันหัวรถมาให้
วัดตอนไปได้เลย
ฟังน้ำแม่มันก็บอกว่าเขามันพูดไปหยุ่มกันอยู่หั่นอ้ำจะเห็นกันหน้าหลายตาเอาไปโอเค อาน้องแบบกินลุย นี่ได้ข้างแดกกินไปละครับหนึ่งนะ
กินกินตอนนี้
มาเออมามา มาเข้ามาอย่างของประวันนี่เดี๋ยวจะคอยตักให้มันอันนี้ก่อน
กามก่อน
อ่ะ เขาเขาเอาเอาน้องข่อยยับเข้ามาดี
เดี๋ยวมันไปกะมีสอง
โอ้มันกินมะขามหัว
มาแม่ดูมาแม่
ๆมาค่ะพี่น้องจ๋านี่ นี่เลยกินเดี๋ยวนี่
ต้มต้มเอาเป็นมือเอา
มันส้นสายเดียวได้แม่อีเจแบม อันยัง
นี่นะ
จานจานประวันจานประวัน อืม เดี๋ยวมาไปนะไปจานมาไปเดี๋ยวบริกินเอาไปบ่ไปยังกินรวดนั่งไป อาจารย์พี่น้องจากคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้กินก่อนค่ะหิวข้าวจะบ่ทันเพิ่นเอาน้องแบมสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆจ้าบ๊ายบาย
มันนอนก่อน
มันสิบ่ทันตอนมาเนาะ อืม อืม รอบดึกมันไม่รอบดึกหรอกมันแม่นน่ะสามทุ่มน่ะ เอา ป้าเส้นอย่างนมปวดดอกผสมทีนะ สมไหม สมไหมแปะ
เปรี้ยวค่ะ
โว้ยเนาะ สมไหมสมไหม ไม่แป้งเปรี้ยวค่ะ ไม่ควร อันนี้อันนี้คนอยู่ลาวบอกไทย อันนี้คนมาจากไทยบอกลาว สมไหมแบมเปรี้ยวค่ะ แป้ง แจ่วปลาร้า ปลาร้าหวาน
มาจานได้หยังมาแต่เช้าแต่ผมก็ท่านเฮ็ดเนี่ยนะผมแต่ไปช่วยเขานะนะมะ
เฮ็ดไปใส่นี่แค่
เฮ็ดจ้ะ
อันนี้เฮ็ดไปไหน
เฮ็ดไป เขาอันนั้นไป
มันก็จะเฮ็ดถนน
ไปถนน
เฮ็ดแปลนมันก็จะเฮ็ดถนน มะม่วงก็มากสอบหนึ่งแหละกระมังหนึ่งแหละ มะม่วงเหลืองมันสุกยังเอาไปถวายเพิ่น
ว่าเขาเฮ็ดถนนทางคอนกรีตถนนคอนกรีต
อืม ถนนคอนกรีตเทปูนเทคอนกรีต
ที่อาจารย์ทายอาจารย์นั่งบัดอันนั้นผู้พื้นผ้าสาง
อืม
มันไปพอ
แล้วขาตั้งกองไปตั้งเลย
คีบกระเด็นไม่ท่านี้นะ
ของคนนี้นะกระเป๋าก่อนนะ
อันนั้นผู้ดำผู้ดำผู้ดำท่า
ในกระเป๋าฉันน่ะเธอเมนูเย็นนี้ย่างหมู ส้มตับ ย่างหมูหนึ่งกิโล ย่างหมูหนึ่งกิโลจ้าแซ่บๆหอมๆวันนี้ข้าวครัวเหมือนเดิม ย่างหมูส้มตำนะจ๊ะ ว้าว จะได้กลับแล้วนะจ๊ะจะได้กลับโคราชแล้วค่ะ ไม่แน่ค่ะกลับเร็วๆนี้ก่อนสงกรานต์ เคียบมันหวาน
ตัว
กินใจแขก หมูย่าง ส้มตำหมูย่าง
ชิมมึงชิมมึง
บอค่ะ ไม่ชิมค่ะ
มันเทียบก็ไปจะ
เธอว่าอร่อยฉันก็ว่าอร่อยค่ะ
ช่วยช่วยอันนั้นเอาไปเลือดประวันตัวนี้สิว่าเอาเนี่ย
ก็มันยังไปกแกกแกกอยู่
ไว้ค่ะ
หมูย่างค่ะหมูย่างส้มตำค่ะเป็นครกเลย มันตักค่ะตัก
ตำมะหุงนะ ปลากูเสีย
อีเจเอ็นเป็นคนตำ คอยว่าได้ขาดความอร่อยแน่นอนเลยเนี่ย น่ะ มันข้ามเขาอีจอย มันข้ามเขาเอาเขามาเบิ่งก่อน <laughs> นั่งมาว่ากินข้าวกินข้าวเหนียวได้มันอ้วนเพิ่นว่าอยู่ผมเป็นหยังคือบ่อ้วนเพราะว่ากินข้าวเจ้าแล้วว่ะ ข้ามเขาแล้วหืม มันข้ามเขาแล้วพี่น้อง ได้ไปเป็นลูกไผ่เนี่ยเนาะบ่ต้องเปลืองข้าวเปลืองน้ำได้เนี่ย
บ่เปลืองนะ
มันข้ามเขาก็ฮู้
ขายสองแสน
เปลืองก็เปลืองมาม่าเพิ่นได้ดอก เนาะ
มันจะมาขายน้องงัวมันออกลูกมันจะมาขายสองแสนป้ายสองแสนห้า
ข้ามเขา แซ่บอยู่บ่ โอเคอยู่บ่
พี่ก็ไม่ได้ฟัง
โอ้ เอาใหม่ดู
แซ่บ
ปาก
เอาใหม่ดูนี่ก็ไม้ดีดปากพูดใหม่สิ
จัดทุกอย่างนะ
แต่คำเขานี่เนาะ คำเขาไปแล้ว
ลงกับมาไก่จะก่อนเรียกว่าพัดทุกคนอยู่หมดละ
แซ่บๆดีกว่าไม้ดีดปากเนาะ อ๋อใส่ตุ
ไว้เด้อเป๊กกูเออ เพราะว่ารอดยังตัวนึงเด้อมันเด้อ
<laughs> กินตัวที่สองเลยเด็กเดือนหนึ่งตัวเนาะ
ยับมาในที่ล่ะ กินเลือดนะด้านนึงหลดนึงว่า เลือดนะกินยานี่แหละมีแต่
เอาไปแต่ไปหามยกไปมันไปตักมาแล้ว
หาด้านอาม่าบ่ได้ สร้างสาพัฒนาหยังเบิด
พ่อบ่
น่ะอย่ามาเยี่ย
จอยจอยไปยกไปแต่ไปนั่งอืมพอคนใหญ่มาหอดแล้ว โอ้หน่วยกาตายนะหน่วยกาตายไปตึกอันปลาบูห้ามจับขึ้นเบิ่งนี่ ปลาบู ปลาคอใหญ่สองตัวปลาคอน้อย ปลาดุกปอ นี่มันปลาขาวปลาอย่างนะครับ
เสื่อม
ปลาเสื่อมเตะ เสื่อมก็เสื่อม
ปลาขาวตัวใหญ่
ใส่ดิใส่เจ้าใส่หมอขึ้นไป เจ้าใส่หมอค้างไว้ไป เจ้าใส่นะครับ จับใส่หมอค้าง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 
ตัว
ปลาบูใหญ่ไข่เนาะใส่ดูมันยังแห้งอยู่ ใส่ลงไปห้ามปลาบู จับปลาดุกใส่ ใส่ลงไป ไปค้างไว้ปลาบูก็ใส่นะครับใส่ลงไปดูเทลงไปดู ก็จะตู่เทลงไป นายต่อมบางงเลย
มันตุยล่ะ
เรียบร้อยใส่หันเดียวปลาเค็งกับนี้ ให้ปลาเค็งปลาขาวเป็นแต่นี่แถมแต่ไข่อยู่เต็มท้องกัน เนาะ ไอ้ปลาเสื่อมนะ
ปลา
ปลาเนื้ออ่อน อืมใส่ไปบางไทยเอ็นปลาเนื้ออ่อน
สองตัว
อืมใส่ไปเอาไปเดี๋ยวเขาจะปี
นี่ใส่เลยตัวนึง
นี่ได้หันเด็
นี่เลย
อืม